จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กกำพร้าคนหนึ่งรู้ตัวว่าไฟไม่สามารถเผาผลาญเขาได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องพราหมณ์ศาสตราตอนที่1ศิวะ ก่อนรับชมแอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในโบราณกาลกลุ่มนักปราชญ์อินเดียกลุ่มหนึ่งได้รับพลังวิเศษจากพราหมณ์ศักติในรูปแบบของศาสตราวุธชนิดต่างๆแต่มันกลับมีศาสตราวุธชนิดหนึ่งที่ทรงพลังจนสามารถทำลายล้างได้ทุกสรรพสิ่งราวกับว่ามันเป็นดวงตาที่3ของพระศิวะซึ่งมันก็เป็นศาสตราวุธที่น่ากลัวมากๆจนเหล่านักปราชญ์เห็นพ้องกันว่ามันควรถูกสะกดเอาไว้โดยหลังจากที่พยายามอย่างหนักในที่สุดพวกเขาก็สามารถสะกดศาสตราวุธชิ้นนั้นได้ซึ่งพวกเขาก็ได้ตั้งชื่อมันว่าพราหมณ์ศาสตราหลังจากนั้นเหล่านักปราชญ์ก็ได้สืบทอดศาสตราวุธจากรุ่นสู่รุ่นโดยเรียกกลุ่มของตัวเองว่าคณะพราหมณ์ซึ่งนอกจากหน้าที่พิทักษ์ปกป้องพราหมณ์ศาสตราแล้วพวกเขายังใช้พลังที่มีทำประโยชน์ช่วยเหลือสังคมอยู่อย่างลับๆโดยที่ไม่เปิดเผยตัวตนให้ใครรู้ตัดฉากมาในปัจจุบันชายคนหนึ่งชื่อว่าศิวะเขาเป็นคนเดียวที่ไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกคณะพราหมณ์หรือก็คือเขาไม่รู้ถึงการมีอยู่ของศาสตราวุธและพลังวิเศษด้วยเหตุนี้เขาจึงได้แต่สงสัยถึงเรื่องแปลกที่มักเกิดขึ้นกับเขาหนึ่งในเรื่องแปลกนั้นคือการเห็นภาพนิมิตซึ่งศิวะก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงและสิ่งที่เขาเห็นในวันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ของนักวิทยาศาสตร์ชื่อว่าโมฮันเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกคณะพราหมณ์ผู้ถือครองพลังวานรศาสตราและนอกจากนี้เขาก็ยังเป็นผู้ปกป้อง1ใน3ชิ้นส่วนของพราหมณ์ศาสตราซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่พวกนักล่าต้องการโดยมีนักล่า2คนชื่อว่าซอและลาฟเตอร์บุกเข้ามาทำร้ายโมฮันถึงในห้องพักเพื่อที่จะแย่งชิงชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตราแต่โมฮันก็ไหวตัวซ่อนไว้ได้ทันโดยในระหว่างที่พวกมันมัวแต่ค้นหาโมฮันก็ได้แอบนำวานรศาสตราของเขามาสวมซึ่งพลังความรวดเร็วของวานรก็ทำให้เขาสามารถต่อสู้กับนักล่าที่มีพลังเสือและฮิปโปได้อย่างสูสีแถมหลังจากนั้นเขาก็ยังหลบหนีไปได้ด้วยสุดยอดพลังกระโดดหลังจากนั้นโมฮันก็ได้กลับไปที่ห้องอีกครั้งเพื่อที่จะเก็บชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตราที่เขาซ่อนไว้ด้วยการเสกให้เป็นกล้องส่องทางไกลแต่ทันใดนั้นเองหัวหน้ากลุ่มนักล่าที่ชื่อว่าจูนูนก็ได้โผล่มาจับโมฮันในทีเผลอซึ่งนั่นก็ทำให้เธอได้หนึ่งในชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตราไปครอบครองตัดฉากกลับมาที่ศิวะเมื่อเขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเขาก็ตกหลุมรักเธอในทันทีและเมื่อได้มาเจอกันอีกครั้งในงานเทศกาลประจำปีเขาก็เผลอตัวมองเธอแทบไม่ละสายตา ส่วนเธอเองก็มองมาที่ศิวะเช่นกัน แต่หลังจากนั้นทุกคนในงานก็มองไปที่ศิวะ เพราะเปลวไฟที่อยู่ข้างหลังเขา อยู่ๆมันก็ลุกโชนรุนแรงราวกับเป็นเวทมนต์ ซึ่งเมื่อศิวะหันไปเห็น เขาก็เป็นลมหมดสติไปในทันที และนี่ก็เป็นอีกเรื่องแปลกที่เขายังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร และในตอนนี้เขาก็คงไม่มีกระจิตกระใจหาคำตอบ เพราะเขากำลังตกอยู่ในภวังค์ความรัก และก็ดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างเขา เพราะหลังจากนั้นเขาก็บังเอิญได้เจอเธออีกครั้ง โดยในครั้งนี้ศิวะได้ตัดสินใจทิ้งงานเพื่อตามไปหาเธอ ซึ่งเขาก็สารภาพรักเธอ ก่อนที่จะได้รู้จักชื่อเธอซะด้วยซ้ำ สาเหตุที่เขาต้องรีบร้อนจีบ ก็เป็นเพราะเขามีปาร์ตี้สำคัญ ที่ต้องไปให้ทันก่อนเที่ยงคืน เมื่ออิชารู้แบบนั้น เธอก็ตัดสินใจไปงานปาร์ตี้กับศิวะ ซึ่งเมื่อเธอได้มาเห็นว่ามันเป็นงานปาร์ตี้วันเกิดของเด็กกำพร้า เธอก็รู้สึกประทับใจศิวะมากๆ ที่เขาเป็นคนใจดีและเป็นที่รักของเด็กๆ ส่วนทางด้านศิวะก็ดีใจ ที่ลูกคนรวยอย่างอิชา มาร่วมสนุกในงานปาร์ตี้โดยไม่ถือตัว ในระหว่างที่พวกเด็กๆไปจุดพลุฉลอง ทั้งสองก็ได้พูดคุยทำความรู้จักกัน ซึ่งศิวะก็ได้เล่าให้อิชาฟัง ว่าเขาเป็นกำพร้าเหมือนเด็กๆที่นี่ โดยเขาไม่รู้ว่าพ่อของเขาคือใคร ส่วนแม่ก็ตายจากไปตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็ก ซึ่งเมื่อศิวะโตจนพอมีรายได้ เขาก็ตัดสินใจมาเช่าอยู่ที่ห้องพัก ที่แม่ของเขาเคยอาศัยอยู่ เพราะมันทำให้เขารู้สึกใกล้ชิดกับแม่ ซึ่งของต่างหน้าที่แม่ทิ้งไว้ให้ ก็มีแค่เปลือกหอยสังเพียงชิ้นเดียว แต่ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันจะฟังดูโหดร้ายและน่าสงสารมากแค่ไหน ศิวะกลับยังพูดออกมาได้อย่างเต็มปาก ว่าเขามีความสุขกับสิ่งที่เป็น ซึ่งทัศนคติที่ดีมากๆนี้ มันก็ทำให้อิชายิ่งประทับใจศิวะมากขึ้น แต่ในจังหวะที่เขามองเธอด้วยสายตาแห่งความรัก เปลวไฟจากพลุก็ได้กลายเป็นดวงไฟประหลาด ซึ่งเมื่อศิวะหันไปเห็น เขาก็ตกใจกลัวเหมือนในครั้งก่อน เนื่องจากไฟในลักษณะนั้น มันอยู่ในความทรงจำที่เลวร้ายของศิวะ ซึ่งเขาก็กลัวซะจนทำตัวเหมือนคนเสียสติ แถมหลังจากนั้นเขาก็ยังเห็นภาพนิมิตว่าโมฮันกำลังถูกจูนูนสะกดจิต ซึ่งเธอก็ได้ล้วงข้อมูลในจิตใจของโมฮัน จนเธอได้รู้ว่าพราหมณ์สาตาชิ้นที่สองอยู่กับศิลปินที่ชื่อว่าอานิตสำหรับชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตราชิ้นสุดท้าย จูนูนก็คิดว่ามันน่าจะอยู่กับกุรุจี ผู้เป็นหัวหน้าคณะพราหมณ์ เธอจึงจะสะกดจิตโมฮัน เพื่อล้วงข้อมูลที่อยู่ของกุรุจี แต่โมฮันก็สามารถดึงสติกลับมาได้ทัน และหลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง เพื่อไม่ให้ถูกสะกดจิตล้วงข้อมูลอีก เช้าวันต่อมา หลังจากที่ศิวะตื่นได้สติเขาก็รู้สึกแย่กับตัวเองมากๆที่การเห็นภาพนิมิตเมื่อคืนทำให้เขาทำตัวแปลกๆใส่อิชาแต่ก็ยังดีที่พวกเด็กๆหาเฟซบุ๊กของอิชาเจอและเมื่อศิวะได้เห็นโพสต์ว่าวันนี้เธอจะไปจัดเตรียมงานฉลองเขาก็ตามไปหาเธอที่นั่นทันทีแต่ก่อนที่จะได้เจอเธอเขาก็บังเอิญไปเห็นข่าวการตายของโมฮันนั่นจึงทำให้เขาได้รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นมาโดยตลอดมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหลังจากนั้นเขาจึงตัดสินใจเล่าให้อิชาฟังว่าสาเหตุที่เมื่อคืนเขาทำตัวแปลกๆเพราะเขาเห็นภาพนิมิตเกี่ยวกับการตายของนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อโมฮันแถมเขายังเล่าให้เธอฟังถึงเรื่องพราหมณ์ศาสตราที่พวกนักล่าตามหาโดยถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อแต่สีหน้าท่าทางจริงจังและความเชื่อใจในตัวของศิวะมันก็ทำให้อิชาเชื่อในสิ่งที่เขาพูดแถมหลังจากนั้นเธอก็ยังยอมเสี่ยงอันตรายเดินทางไปพาราณสีพร้อมกับศิวะเพื่อที่จะไปเตือนให้อนิตรู้ตัวว่ากำลังตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มนักล่าในระหว่างเดินทางพวกเขาทั้งสองก็ได้มีช่วงเวลาดีๆด้วยกันแต่เมื่อศิวะตกอยู่ในภวังค์ความรักไฟจากกระทงก็ได้พุ่งเข้ามาหาซึ่งนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นกับเขาแต่ในครั้งนี้อิชาได้เห็นมันด้วยและเธอก็ดูตกใจมากๆทางด้านศิวะเลยตัดสินใจเล่าให้เธอฟังว่าเหตุการณ์แปลกๆนี้เกิดขึ้นกับเขามาแล้วหลายครั้งแต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรสิ่งที่เขารู้มีเพียงอย่างเดียวคือไฟพวกนั้นไม่สามารถเผาผลาญเขาได้ซึ่งความจริงที่น่าตกใจนี้มันก็ทำให้อิชาทั้งตกใจและไม่พอใจที่ศิวะปิดบังเรื่องนี้เอาไว้แต่ในระหว่างที่พวกเขาทั้งสองกำลังพูดคุยปรับความเข้าใจกันศิวะก็บังเอิญเจอจูนูนซึ่งเขาก็จำได้ในทันทีว่าเธอคือคนที่ไล่ล่าตามหาชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตราหลังจากนั้นศิวะจึงรีบตามไปหาอานิตเพื่อที่จะเตือนให้ระวังตัวแต่นักล่าคนหนึ่งก็ดันตามมาเจอซะก่อนทางด้านอิชาเลยแกล้งทำเป็นเข้าไปถามทางเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้ศิวะกับอานิตหนีแต่หลังจากนั้นเธอก็ถูกจับได้ว่าเป็นพวกเดียวกับอานิตโดยก่อนที่เธอจะถูกฆ่าศิวะก็ได้พุ่งเข้ามาช่วยเธอแต่เขาก็สู้พลังของศาสตราวุธไม่ได้อานิตเลยต้องเผยตัวเข้ามาช่วยสู้โดยถึงแม้เขาจะถูกยิงบาดเจ็บในตอนที่พุ่งเข้าไปบังกระสุนให้ศิวะแต่เขาก็ยังแข็งแกร่งพอที่จะสู้กับศัตรูได้ด้วยพลังศาสตราวุธวัวกระทิงพันตัวและเมื่อจูนูนตามมาสมทบอานิตก็ได้ทุบพื้นเพื่อหลบหนีไปซึ่งเขาก็จะหนีไปต่อคนเดียวเพราะที่ที่เขาจะไปคืออาสมที่อยู่ลับสุดยอดของคณะพราหมณ์แต่ศิวะก็พยายามตื้อขอไปด้วยจนอานิตยอมเพราะเขาเห็นว่าศิวะไว้ใจได้ในระหว่างแวะพักข้างทางเมื่อศิวะพูดถึงพราหมณ์ศาสตราทางด้านอานิตก็ได้อธิบายให้ฟังว่ามันคือเจ้าแห่งศาสตราวุธทั้งปวงแถมหลังจากนั้นเขาก็ยังเอาชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตราออกมาให้ดู ซึ่งเมื่อศิวะเห็นมัน เขาก็นิมิตถึงใครบางคน ที่ดูเหมือนว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ของแผนการปลุกพลังพราหมณ์ศาสตราให้ตื่นอีกครั้ง แถมหลังจากนั้นศิวะยังเห็นนิมิตว่าพวกเขากำลังถูกจับตามอง ซึ่งเมื่อเขามองไปรอบๆ เขาก็เห็นว่าพวกนักล่ากำลังขับรถบรรทุกเข้ามาหา ทางด้านอานิจจึงได้มอบชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตราให้อิชา แล้วเขาก็เข้าไปขวางทางนักล่าด้วยการพุ่งชนรถบรรทุกและจากนั้นเขาก็สละชีวิตตัวเอง เพื่อที่จะผลักรถบรรทุกให้ตกหน้าผา แต่เขาก็ดันหมดพลังไปซะก่อน ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ศิวะก็นิมิตเห็นมันทั้งหมด และเมื่อเขาพูดว่ายืนขึ้นสิ ตอบโต้มันกลับไป พลังของอานิตก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง จนเขาผลักรถบรรทุกตกหน้าผาได้สำเร็จ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเหลือนักล่าอีกคนที่ชื่อว่าราปเตอร์ ซึ่งในตอนนี้เขาก็ได้ตามไปเจอศิวะแล้ว และที่สำคัญคือ เขาได้เอาวานรศาสตราของโมฮันมาใช้ มันเลยทำให้เขามีความรวดเร็วในการไล่ล่า ซึ่งศิวะกับอิชาก็เกือบถูกเล่นงานอยู่บ่อยครั้ง แต่สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็จัดการราปเตอร์จนตกหน้าผาไปได้ ในระหว่างที่ศิวะข้ามกำแพงไปเปิดประตู อิชาก็ตัดสินใจสารภาพรักเขา แต่ทันใดนั้นราปเตอร์ที่เอาตัวรอดมาได้ ก็กำลังจะพุ่งเข้ามาทำร้ายอิชา แต่ศิวะก็ใช้พลังไฟสังหารราปเตอร์ ซึ่งเขาใช้พลังนั้นโดยไม่รู้ตัว แถมหลังจากที่ใช้พลัง เขาก็เป็นลมหมดสติไป ส่วนทางด้านกุรุจี เมื่อเขาเห็นสีเปลวไฟเปลี่ยนไป เขาก็รีบออกมาดูที่หน้าประตู ซึ่งเขาก็เห็นตอนที่ศิวะใช้พลังพอดี นั่นจึงทำให้เขาพอจะรู้ได้ว่าตัวตนที่แท้จริงของศิวะคือใคร ตัดฉากไปที่จูนูน แม้เธอกับซอจะสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ แต่การที่จะกลับไปตามหาชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตรา มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากขึ้น เพราะมีศิวะเข้ามาขวาง จูนูนจึงได้มาขอพลังจากรูปปั้นหิน ที่ศิวะเคยเห็นในนิมิตของเขา หลังจากหมดสติไปนานหลายวัน เมื่อศิวะฟื้นได้สติ เขาก็ได้เห็นที่อาสม มีเหล่าพราหมณ์ผู้พิทักษ์มารวมตัวกัน ซึ่งกุรุจีก็เรียกมาเพื่อแจ้งข่าว ว่าอานิตกับโมฮันถูกฆ่าตายด้วยฝีมือของนักล่า ที่มีเป้าหมายที่จะรวบรวมชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตรา ซึ่งในตอนนี้พวกมันก็ได้ชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตราไปแล้ว1ชิ้น โดยหลังจากที่คณะพราหมณ์ได้มารวมกลุ่มกันเพื่อปกป้องชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตรา ศิวะก็ตัดสินใจว่าจะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ เพราะเขาไม่อยากให้อิชาเสี่ยงอันตรายอีก แต่หลังจากนั้นกุรุจีก็ได้มาบอกกับศิวะ ว่าตัวตนของศิวะคืออัคคีศาสตรา ซึ่งมันก็เป็นศาสตราวุธที่แข็งแกร่งมากๆกูรูจีจึงอยากให้ศิวะอยู่ที่นี่ต่อเพื่อที่จะฝึกฝนวิธีการใช้พลังแต่ทางด้านศิวะก็ปฏิเสธเพราะเขาไม่อยากพัวพันกับเรื่องน่ากลัวนี้อีกทางด้านกูรูจีเลยบอกว่ามันคือโชคชะตาที่ศิวะไม่สามารถหนีมันไปได้ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วทั้งเรื่องที่ศิวะมีพลังอัคคีศาสตราและเรื่องที่เขาเห็นภาพนิมิตแต่ไม่ว่ากูรูจีจะพูดยังไงศิวะก็ยังยืนยันตามเดิมว่าจะกลับกูรูจีเลยตัดสินใจบอกว่าพ่อแม่ของศิวะเคยเป็นสมาชิกคณะพราหมณ์ซึ่งกูรูจีก็จะเล่าให้ฟังว่าพ่อแม่ของศิวะเป็นใครก็ต่อเมื่อศิวะยอมอยู่ฝึกพลังที่นี่ทางด้านศิวะก็อยากรู้เรื่องของพ่อแม่มากๆเขาเลยเปลี่ยนใจอยู่ที่นี่ต่อโดยฝากให้อิชาช่วยกลับไปเก็บของมาให้หลังจากนั้นกูรูจีก็ได้ฝึกฝนให้ศิวะซึ่งเขาก็ต้องหาสวิตช์ปิดเปิดพลังให้เจอก่อนเป็นอันดับแรกแต่ในขณะเดียวกันนั้นหลังจากที่จูนูนได้รับพลังมาเพิ่มเติมเธอก็ได้ใช้พลังนั้นสะกดจิตชาวบ้านให้กลายมาเป็นลูกน้องของเธอในคืนนั้นศิวะนิมิตเห็นว่าอีชากำลังอยู่ในอันตรายจากการตามไล่ล่าของซอโดยเขาได้ใช้ศาสตราวุธวัวกระทิงที่ขโมยมาจากอานิตที่ตายจากไปแม้ว่าหลังจากนั้นเหล่าพราหมณ์จะเข้ามาช่วยชีวิตอีชาไว้ได้แต่เธอก็ได้รับบาดเจ็บอยู่พอสมควรซึ่งเมื่อศิวะนิมิตเห็นแบบนั้นเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความเป็นห่วงในระหว่างที่เขาโทรไปหาอีชาพลังอัคคีศาสตราของเขาก็ได้ตื่นขึ้นซึ่งนั่นก็ทำให้กูรูจีได้รู้ว่าสวิตช์พลังของศิวะคือความรักที่ลึกซึ้งแต่ก็ดูเหมือนว่าศิวะจะรู้อยู่แล้วเพราะก่อนหน้านี้เขาเคยสังเกตเห็นว่าในทุกครั้งที่เขาอยู่กับคนที่รักพลังของเขาก็จะตื่นขึ้นมาแต่สาเหตุที่เขาปิดเรื่องนี้เอาไว้ก็เป็นเพราะเขาไม่อยากให้พลังของเขาตื่นเนื่องจากไฟนั้นมันเผาผลาญทุกสิ่งไม่เว้นแม้แต่แม่ของเขาด้วยเหตุนี้ศิวะจึงไม่อยากให้พลังนั้นเผาผลาญคนที่เขารักไปอีกคนแต่ทางด้านกูรูจีก็ได้บอกว่าศิวะต้องเลือกระหว่างความรักที่ทำให้ไฟลุกและความกลัวที่ทำให้ไฟมอดดับส่วนเรื่องพลังการเผาผลาญกูรูจีก็เชื่อว่าไฟที่เกิดจากความรักไม่อาจเผาทำลายสิ่งใดได้มันมีแต่จะทำให้สว่างไสวและขจัดความมืดให้หมดไปจากโลกใบนี้โดยหลังจากที่ศิวะได้ฟังแบบนั้นเขาก็เปิดใจปลดปล่อยพลังออกมาซึ่งมันก็เป็นพลังที่น่าอัศจรรย์มากๆโดยหลังจากนั้นศิวะก็ฝึกฝนใช้พลังจนชำนาญโดยมีลูกศิษย์คนอื่นๆของกูรูจีคอยช่วยเหลือศิวะในการฝึกฝนในวันหนึ่งอยู่ๆก็มีชาวบ้านวิ่งเข้ามาหาในสภาพท่าทางที่ขาดสติซึ่งศิวะก็พอจะรู้ได้ว่าชาวบ้านคนนั้นถูกจูนูนสะกดจิตส่วนทางด้านกูรูจีเมื่อเขาได้เห็นที่มาพลังของจูนูน
เขาก็รู้ได้ในทันที
ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือใครเขาเลยถือโอกาสนี้เล่าเรื่องพ่อแม่ให้ศิวะฟังตามสัญญา ตัดฉากไปเมื่อ 30 ปีก่อน ณ ฐานบัญชาการคณะพราหมณ์บนเกาะกลางทะเล มีสมาชิกพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าเทพ เขาเป็นคนที่หมกมุ่นในศาสตราวุธ และเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆ โดยในขณะที่พราหมณ์คนอื่น ฝึกใช้ศาสตราวุธแค่ชิ้นเดียว เทพกลับฝึกใช้ศาสตราวุธหลายชิ้น แถมยังใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะอัคนีศาสตรา ซึ่งความแข็งแกร่งทรงพลังของมัน ก็ทำให้เทพได้รับขนานนามว่าอัคนีเทพ แต่ถึงแม้เขาจะได้ครอบครองศาสตราวุธที่แข็งแกร่งหลายชิ้น เขากลับยังไม่พอใจ เพราะเขาอยากได้พราหมณ์ศาสตรามาครอบครอง ซึ่งเขาก็ได้สู้กับคณะพราหมณ์ แล้วก็ชิงพราหมณ์ศาสตราไป และเมื่อพราหมณ์ศาสตราถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ความยิ่งใหญ่และความน่ากลัวของมัน ก็ทำให้กูรูจีได้รู้และเข้าใจ ว่าพราหมณ์ศาสตราคือสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้น เพื่อที่จะทำลายล้างโลก โดยใช้ความโลภของมนุษย์เป็นเครื่องมือ แต่พราหมณ์หญิงนามว่าอมริตา ก็ได้มาช่วยโลกใบนี้เอาไว้ โดยการต่อสู้กับเทพผู้แข็งแกร่ง และจากนั้นเธอก็ผนึกพราหมณ์ศาสตรา ด้วยการแยกมันออกเป็น3ส่วน แต่หลังจากการต่อสู้นั้น เหล่าพราหมณ์กลับพบแค่2ชิ้นส่วน ส่วนเทพกับอมริตา เหล่าพราหมณ์ทุกคนก็เชื่อกันว่า ทั้งสองตายไปพร้อมกับเกาะที่จมหายลงทะเล ซึ่งเมื่อกูรูจีเล่ามาถึงจุดนี้ศิวะก็สงสัยขึ้นมา ว่าเขาขอให้เล่าถึงพ่อแม่เขา แต่ทำไมกูรูจีเล่าถึงเทพกับอมริตา ทางด้านกูรูจีจึงได้เล่าต่อว่า ก่อนที่ทั้งสองจะต่อสู้กัน พวกเขาเป็นคนรักกันมาก่อน และที่สำคัญคือก่อนต่อสู้ อมริตากำลังตั้งท้องลูกของเทพอยู่ ซึ่งเมื่อกูรูจีได้เจอกับศิวะ และได้เห็นพลังอัคคีศาสตรา เขาก็คาดเดาได้ว่า อมริตาอาจไม่ได้ตายในการต่อสู้ และศิวะก็น่าจะเป็นลูกของอมริตากับเทพ ส่วนหินสีดำที่จูนูนใช้เป็นแหล่งพลัง มันก็มีประกายของอัคนีศาสตรา หรือก็คือเทพเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งหลังจากนั้น พวกเขาก็ตามไปเห็นกองทัพชาวบ้าน ที่ถูกจูนูนสะกดจิตให้ออกตามหาอาสม แต่เมื่อศิวะได้รู้ว่าสร้อยอัคนีเชื่อมโยงพลังกับเทพ เขาก็ได้ตัดสินใจเอามาสวม เพราะเขาอยากเจอพ่อตัวเอง แม้กูรูจีจะหันไปถอดมันออกได้ทัน ก่อนที่ศิวะจะถูกครอบงำ แต่ในระหว่างนั้น จูนูนก็ได้เข้าไปในจิตใจของศิวะ จนทำให้เธอได้รู้ว่าอาสมอยู่ที่ไหน หลังจากที่กลับไปถึงอาสม ศิวะก็รีบไปหาอิชา ที่กลับมาพร้อมกับหอยสัง ของดูต่างหน้าที่แม่ทิ้งไว้ให้ศิวะ ซึ่งกูรูจีก็เป็นคนสั่งให้เธอเอามา เพราะเขาต้องการพิสูจน์ให้แน่ใจ ว่าสิ่งที่เขาคิดเป็นความจริง โดยหากอมริตารอดชีวิต แล้วก็หนีไปพร้อมกับชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตราชิ้นที่3 เธอก็น่าจะซ่อนมันเอาไว้ กูรูจีจึงจะให้ศิวะหยดเลือดใส่หอยสังเพื่อคลายพลัง ซึ่งเมื่อศิวะทำตามที่กูรูจีบอก หอยสังนั้นก็กลายสภาพเป็นชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตรา และนั่นก็เป็นสิ่งยืนยัน ว่าศิวะคือลูกชายของอมริตาจริงๆ เพราะเลือดของเขาคลายพลังของผู้เป็นแม่ได้ ถึงแม้ความจริงได้ปรากฏแล้วหลายอย่างแต่มันก็ยังเหลือปริศนาอยู่มากทั้งเรื่องที่ทำไมอมฤตาจึงตัดสินใจหนีไปซ่อนตัวแทนที่จะกลับมาหาคณะพราหมณ์ส่วนเทพที่หลายคนคิดว่าตายไปแล้วทำไมพลังของเขากลับยังคงอยู่ในคืนนั้นระหว่างที่ศิวะโชเทแสดงพลังควบคุมไฟให้อิชาดูจูนูนก็ได้นำกองทัพชาวบ้านมาบุกโจมตีซึ่งเหล่าพราหมณ์ก็ถูกจัดการได้โดยง่ายเพราะพวกเขาไม่ทันได้ตั้งตัวโดยหลังจากที่ชิงชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตราไปได้จูนูนก็จะจับสมาชิกพราหมณ์คนหนึ่งไปทรมานเพื่อบีบให้ศิวะยอมมอบชิ้นส่วนสุดท้ายให้เธอซึ่งก็ดูเหมือนว่าศิวะจะมีแผนบางอย่างเขาเลยยอมมอบชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตราให้จูนูนโดยเมื่อเขาเข้าไปหาเธอเขาก็โยนชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตราขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจและจากนั้นเขาก็ได้เปิดฉากโจมตีศัตรูซึ่งพลังอัคคีของศิวะก็แข็งแกร่งมากพอที่จะสามารถต่อกรกับอัคนีศาสตราของเทพได้หลังจากนั้นจูนูนจึงได้ใช้พลังวารีศาสตราดับไฟของศิวะแต่มันก็จะยังไม่จบแค่นี้เพราะทันใดนั้นลูกศิษย์ของกูรูจีก็ได้ตามมาช่วยแต่เมื่ออิชาเห็นว่าจูนูนได้ชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตราชิ้นที่3ไปแล้วเธอก็ตัดสินใจวิ่งออกจากโล่กำบังเพื่อไปชิงชิ้นส่วน2ชิ้นแรกคืนซึ่งหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ต่อสู้แย่งชิงพราหมณ์ศาสตรากันไปมาและเมื่อศิวะได้ยินเสียงเรียกของอิชาที่กำลังวิ่งหนีการไล่ล่าของจูนูนพลังอัคคีศาสตราของเขาก็ทรงพลังมากขึ้นซึ่งเขาก็ตามมาขวางจูนูนไว้ได้ทันแต่สุดท้ายแล้วเขาก็พ่ายแพ้ให้กับพลังอัคนีศาสตราของเทพยังดีที่หลังจากนั้นกูรูจีและลูกศิษย์ตามมาช่วยได้ทันซึ่งศิวะก็ได้ใช้โอกาสนั้นสังหารซอแต่อีกทั้งด้านหนึ่งจูนูนก็ได้สังหารลูกศิษย์ของกูรูจีและจากนั้นเธอก็ชิงชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตรามาได้ครบเมื่อเธอประกบมันเข้าด้วยกันพราหมณ์ศาสตราก็ได้ตื่นขึ้นอีกครั้งซึ่งพลังสุดน่ากลัวของมันก็ได้ทำให้ฟ้าสะเทือนแผ่นดินไหว และก่อนที่โลกจะถูกทำลายร้างอิชาก็ได้กอดและล่ำลาศิวะแต่ศิวะกลับพูดว่าเราจะไม่ตายหรือถ้าจะมีใครตายมันก็จะเป็นเพียงเขาคนเดียวโดยหลังจากนั้นศิวะก็ได้ใช้พลังปกป้องอิชาจากพราหมณ์ศาสตราแต่พลังการเสียสละของศิวะมันก็ทรงพลังและยิ่งใหญ่จนสามารถสะกดพราหมณ์ศาสตราไว้ได้แต่ถึงอย่างนั้นสงครามมันก็ยังไม่จบแค่นี้เพราะการตื่นของพราหมณ์ศาสตรามันได้ทำให้เทพฟื้นคืนชีพอย่างเต็มตัว สำหรับใครที่ชอบหนังเรื่องนี้และรอติดตามภาค 2 เหมือนแอดก็บวก1บอกแอดไว้ได้นะถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ